ขายสินค้าจากสต็อกเหมือนเดิมเนาะ โอเค ผมขายมาห้าชิ้นเลยเนาะห้ารายการนะครับ รับเงินมาพอดี enter เนี่ยยังมีเสียงอยู่ เดี๋ยวค่อยไปแก้เนาะ enter ได้เลยครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมไม่ว่ารายการใน Data Grid View จะเพิ่มเท่าไหร่ก็ช่างนะเขา dynamic หมดเลยเห็นไหม อ่า จาก x ก็คือซ้ายไปขวาเนี่ย แล้วก็ y เนี่ยบนลงล่างเนี่ย work หมดแล้วเนี่ยอาจจะไปปรับแต่งตรงนี้เอาเองนะ ผมผมสอนไปหมดแล้ว เราปรับแต่งได้เองเลยครับ โอเคครับในนะครับในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ